สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดนะคะ ก็จะมีความใกล้เคียงมากกว่านะคะ ถ้าท่านใดนะคะไม่ทราบเวลาเกิดของท่านนะคะ ก็ดูในลักษณะของราศีค่ะ ก็คือท่านที่เกิดในช่วงของวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ในเรื่องแรกเลยนะคะ ที่เราจะทำการพยากรณ์ก็คือเรื่องการเงินของท่านนะคะตรงจุดนี้ค่ะพบการเงินนะคะ มีดาวพระพุธนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือน ในช่วงต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็โคจรอยู่ในภพปุตตะ ก็แสดงว่าในช่วงต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ การเงินของท่านยังโคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะ ยังมีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภด้วยนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย เพราะดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงภพโชคลาภของท่านด้วย ดังนั้นค่ะ ช่วงต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์นั้น การเงินดีโชคลาภก็ดีเด่นเช่นเดียวกันนะคะ แต่หลังจากวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะคะ ดาวการเงินของท่านก็โคจรไปอยู่ในภพอริ แสดงว่าในช่วงระยะของประมาณวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ท่านจะต้องมีรายจ่ายออกหลายๆทางเลยทีเดียวนะคะ เราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งเลยนะคะ ก็คือดาวพระอังคารดวงนี้ค่ะ ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ เขาก็อยู่ร่วมกับดาวพระพุธเช่นนี้นะคะ ดาวพระอังคารดวงนี้ก็หมายถึงเรื่องบ้านเรื่องรถและเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านนะคะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลาต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของคำพูด ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ต้องให้รอบคอบนะคะจะทำอะไรก็ให้มีสติในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่านะคะในวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ ดาวพระอังคารดวงนี้ค่ะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริเช่นเดียวกันนะคะ ถึงอยากให้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ให้มีความระมัดระวังตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเลยนะคะ เพื่อความไม่ประมาทของชีวิตนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในภายภาคหน้านั่นเองค่ะเห็นได้ว่านะคะจะมีดวงดาวหลายๆดวงนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริ เพราะหลังจากนะคะวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริเช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้ก็หมายถึงนะคะ สังคมคนรอบข้างพี่น้องของท่าน การเดินทางการติดต่อการสื่อสารต่างๆนะคะ เมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในภพอรินะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้ค่ะ และดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงการงานของท่านนะคะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริเช่นเดียวกันนะคะ การงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกมีปัญหาย่อยย่อยมีปัญหามากมายก่ายกองเลยนะคะ ปัญหานั้นแก้จบแล้วปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็ตามมา ดังนั้นค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ในเรื่องของการงานของท่านนะคะ ท่านจะต้องใจเย็นๆนะคะ จะต้องมีความอดทนเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะการงานก็ย่อมมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาเลยเช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โชคลาภนะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริหมดเลยนะคะ แน่นอนนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องมีสิ่งที่จะต้องแก้ไข ท่านจะต้องมีความอดทน ท่านจะต้องมีความพยายามเป็นอย่างมากค่ะ เพราะปัญหาประดังประเดเข้ามานั่นเองนะคะ ในเรื่องที่มีความสำคัญมากๆอีกเรื่องก็คือเรื่องความรักความผูกพันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งหมายตัวตนของท่านค่ะ ก็โคจรนะคะ เข้ามาอยู่ในภพคู่ครองของท่านในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นั้นนะคะ แต่ดาวดวงนี้นะคะ เมื่ออยู่ร่วมราศีกันเช่นนี้ก็เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะถึงอย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมีปัญหามากมายก่ายกองเลยนะคะ แต่ท่านก็ยังมีคู่ครองของท่านคอยเป็นเพื่อนท่าน คอยปลอบใจท่านและคอยให้คำปรึกษาแก่ท่านนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อท่านนั่นเองค่ะ ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ความรักความผูกพันของท่านเป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อยากจะฝากชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้หมั่นดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะจะเห็นได้ว่านะคะ ในภพอรินะคะ มีดวงดาวโคจรเข้าไปอยู่หลายดวงเลยนะคะ ท่านเป็นอะไรนะคะ อย่าชะล่าใจค่ะ ให้ไปหาคุณหมอแล้วก็ตรวจเช็คร่างกายประจำปีด้วยนะคะ เมื่อสุขภาพเราแข็งแรงนะคะ เราถึงจะมีสติ เราถึงจะมีกำลังใจที่จะสู้กับชีวิตของเรา และก็ดำเนินชีวิตของเราไปให้ได้ดีที่สุดนะคะ อย่าลืมค่ะ ไปหาคุณหมอและตรวจเช็คร่างกายประจำปีด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นการนำเอาลัคนาราศีสิงห์ค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าดวงของท่านผู้ชมทุกทุกท่านไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีกำลังใจในการที่จะแก้ปัญหา ในทุกๆเรื่องที่จะเข้ามานะคะ แต่ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ เมื่อแก้ไปแล้วนะคะ เขาก็จะจบสิ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าท่านผ่านช่วงตรงนี้ไปได้นะคะ ชีวิตของท่านก็จะรุ่งโรจน์ต่อไปอย่างแน่นอนเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ